5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูภาพ Time Frame Day นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ หลังจากมีตัวเลข Non-Farm ประกาศนะครับ ราคาทองคำนะครับมีการทิ้งดิ่งลงมาปิดนะครับ หรือพูดง่ายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีการลงกว่า 10,000 จุดเลยทีเดียว ซึ่งเป็นการลงที่เยอะมากๆเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ โครงสร้างขาขึ้นของราคานะครับ ยังไม่ได้เสียหายนะครับ จนกว่าราคาจะหลุดแนวรับบริเวณนี้นะครับ 2,280 นะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจของขาขึ้นสำคัญนะครับ อยู่บริเวณนี้เลยนะ 2280 นะครับ เดี๋ยวไปดู time frame 1 ชั่วโมงครับ ว่าวันนี้จะเทรดยังไง ก็ต้องบอกว่า <coughs> ราคามาทดสอบแนวรับที่ผมให้ทุกจุดเลยนะ คือแบบมาแล้วก็แบบปึ๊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 บหมดนะ โซน 0713 นะครับ มาแล้วก็retest ขึ้นไปให้นิดนึง ก่อนที่จะทิ้งตัวลงมาแถว 95 นะครับ แล้วก็หลุดนะ แต่ว่ายังไม่ถึงแนวสุดท้ายนะครับ ที่ประมาณ 80 นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตราคาประจำวันนี้กันดีกว่า ผมขอลบลูกศรต่างๆทิ้งแป๊บนะฮะราคามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะ เราต้องอัปเดตโซนเยอะกันนิดนึงนะครับโซนล่างสุดนะครับสำหรับ 80 เนี่ยผมยังขอเก็บไว้ก่อนนะทุกคน มาอัปเดตราคาประจำวันนี้กันดีกว่าว่ามีโซนไหนบ้างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าราคานะครับมีการร่วงหล่นลงมาอย่างรวดเร็วเนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเขามีการ rebound หรือกลับไปเนี่ย มันก็จะดีดกลับได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณแรกนะครับที่ผมเห็นนะ ตรงนี้นะครับมี order block อยู่นะครับ นั่นคือโซนนี้เลยตึ๊บ นั่นคือ 2330 นะครับ จนถึง 2340 เนาะ อันนี้คือโซน 1 นะครับ โซนที่ 2 นะครับ ที่ผมเห็นนะคือโซนนี้ครับ 2,304 นะ จนถึง 2,314 นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณแนวต้านของเราเนาะ วันนี้ผมขอใช้ 2 โซนนี้ก่อนนะแต่ถ้าใครอยากบีบ RR ratio นะครับ ให้มันสวยขึ้นก็รอเก็บเล่นปลายไส้ได้นะ จริงๆ อันนี้ไม่ใช่ order block นะครับ แต่เป็น breaker block นะแต่ผมขอเรียก order block หมดนะครับ เพื่อให้มันจำได้ง่ายนะทุกคน โอเค เราเห็นแล้วว่าแนวต้านเราอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าเด้งขึ้นไปมีโอกาสที่จะตบ sell ลงมาได้ ในบริเวณเหล่านี้ ปึ๊บ ปึ๊บ <coughs> เช่นเดียวกันครับ ถ้าราคาลงมาที่ 2280 เนาะ ก็มีโอกาสที่จะเด้งได้เช่นกันนะครับ แล้วหลังจาก 2280 ล่ะ จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ จะเห็นว่าด้านซ้ายเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีให้ลอกละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงกราฟเยอะนิดหนึ่งนะครับ นี่ 80 เสร็จ เราก็ต้องย้อนกลับมาดูในอดีตเนาะว่ามีตรงไหนบ้างที่ราคามันทิ้งกลับไปนะครับ นั่นคือบริเวณนี้เนาะ ตรงนี้ 2270 นะ ถึง 75 นะ โดยประมาณนะฮะ มันคือบริเวณนี้ โอเค จริงๆผมยืด extend light ก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะไม่สวย ก็เลยทำอย่างนี้แทน อันนี้โซนหนึ่งนะครับ 2275 นะ ราคา 70 นะ ถึง 75 นะครับ ราคาถ้าลงมามีโอกาสที่จะเด้งได้นะ อันนี้ 1 ดีมานะครับ มีตรงไหนอีกนะครับ มาดูซูมเข้าไปอีกนะฮะ เห็นไหม พอราคามันไม่มาเล่นนานเนาะ เราก็ต้องหาหน่อยนะ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับทุกคน อีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ 2260 เนาะ ตรงนี้ 57 ถึง 60 นะครับ โอเค demand zone ประมาณ 3 โซนนี้นะฮะ 80 70 60 นะครับ วันนี้ demand zone ที่ผมตีเผื่อไว้นะ ก็มี 3 โซนนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูได้นะครับผม โอเค บทวิเคราะห์ประมาณนี้ วันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ